านครับ นี่ครับ ครบทุกภาคเลยครับ อันต่อเลย แล้วต่อไปเป็นพิธี <laughs> อย่าเซลสิ เป็นพิธีเอ่อเป็นการสันทนาการนะครับ
คือไม่ค่อยได้อยู่หน้าประรำพิธีบ่อยนะครับคือนิดนึง โอเคนะครับสติสตังมาแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เป็นวงกลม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  เป็นวงกลมเป็นวงกลมเป็นวงกลม พอแตกน้องพอแตกน้องพอแตกน้อง พอแตกน้องพอแตกน้องพอแตกน้อง แม่แตกน้องแม่แตกน้องแม่แตกน้อง แม่แตกน้องแม่แตกน้องแม่แตกน้อง พ่อแตกน้องพ่อแตกน้องพ่อแตกน้องแม่แม่ห้ามอยู่ติดกันพ่อพ่อห้ามอยู่ติดกันแม่แม่ห้ามอยู่ติดกันพ่อพ่อห้ามอยู่ติดกันแม่แม่ห้ามอยู่ติดกันพ่อพ่อห้ามอยู่ติดกัน เป็นวงกลมเป็นวงกลมเป็นวงกลม
ค่ะก็ขอเชิญอ่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ มาร่วม อยู่ในวงกลมกับพวกเรานะคะ เพื่อที่จะทำการสันทนาการกันต่อไปค่ะ ขอเชิญเลยนะคะ
พ่อทางหลังพ่อทางหลังมาเด้อพ่อทางหลังมาทำแม่ มาเลยพี่พี่รีบมาเดี๋ยวนี้ มาพ่อมา ลุงไปแล้วเพิ่น
อ่ะเราจะมาเช็คความพร้อมกันก่อนนะคะมาเช็คความพร้อมกันก่อน
อ่าคือตอนตอนนี้เรามีพ่อแก่แม่แก่มาอยู่กับเรานะครับ เราคงจะ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เราคงเราคงจะเราคงจะไม่เอา เราคงจะไม่เอาท่าแบบ อลังการงานสร้างนี่นะเราจะเอาท่าแบบปกติน่ารักน่ารักนะครับอ่า
เวอร์วังอลังการเราก็จะ น่ารักน่ารักอ่า
อ่าเราไปเพลงแรกกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
โอเคนะครับ
ถามถามความพร้อมก่อนค่ะ ทุกคนพร้อมไหมคะ
อ่า
พร้อม เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่แม่พร้อมเลย
อ่ะเดี๋ยวพี่ถามเองค่ะอ่ะทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่าค่ะทุกคนก็พร้อมแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมปากหอมและดมหอมว่าถูกแปรงฟันปากหอมและดมหอมว่าถูกแปรงฟันเออ
อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
อะเดี๋ยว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 
อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะเดี๋ยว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 
อ้าวเธอร้อนแรงดังแมงกะพรุนไฟ เธอร้อนแรงดังแมงกะพรุนไฟ มีพิษร้ายอยู่รายรอบตัว มีพิษร้ายอยู่รายรอบตัว แมงกะพรุนไฟ แมงกะพรุนไฟ อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ เธอร้อนแรงดังแมงกะพรุนไฟ เธอร้อนแรงดังแมงกะพรุนไฟ มีพิษร้ายอยู่ในรอบตัว มีพิษร้ายอยู่ในรอบตัว แมงกะพรุนไฟ แมงกะพรุนไฟอ่าฮะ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 น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาวไม่อ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแรงวันว่าจะมีชายใดไหมเดต้องการจะมีชายใดไหมเดต้องการไม้ปอนจองมันแม่ต้องการจะคอย ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากแต่ดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานบ้านป่าสาวก็ไปทำนาคำแรงมาเงาง้อย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูแน่เด้อไอเด้อจงปราณีน้องแน่สักหน่อยหักน้องบ่อยๆแล้วน้องจะปล่อยดีใจ ตั้งแต่เป็นสาวผู้บ่าวก็พอมาหลายตั้งแต่มาพออายมันเป็นทางใดผู้นี้ใจมันเป็นลึกๆลมหายใจก็บ่มีบ่แม่นใจน้องมันลงมาอายแล้วก็ ต้องคือสิดีขันได้อายมาเป็นแฟนเบิ่งกล้ามอยู่แขนเป็นมัดมัดสมาร์ทนอเป็นตาเอาไปไทยหน้าซอยอีพอหน้าโน้นหน้าหลุมคือสีสุมดีเนาะท่านได้อายรูปรอมาเป็นคู่นอนว่าสิบอกอีแม่บ้านหน้าตีนบ้านให้เห็นสิบอกอีแม่บ้านหน้าตีนบ้านให้เห็น ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งรอโอ้ยจังแม่นน้องจังแม่นรอถึงใจบ่แม่นน้องเกี้ยวหาวใจผู้ชายใด คุณก็ได้สเปคน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมมีผมเป็นจังแม่นให้อายเอออยากได้เห็นแล้วเป็นมันจังเลยท่านเล่นมามี สิกินฮอดกวนอายเอ้ยยำลึกอมลึก ลึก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  แล้วกลืนเลยกันได้อายมานอนเจอที่สิบวันที่อาจารย์เออ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ